อุ๊ย ตายแล้ว ถูกใจเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ
ต้องมาจับค่ะ ครูมาชนหนูทำไม
ครูเดินชนหนูที่ไหนคะ คุณครูกำลังยืนเวรดูแลนักเรียนอยู่นี่ไงคะ หนูนั่นแหละที่เดินมาชนคุณครู แทนที่จะโทษคุณครูเนี่ย หนูต้องกล่าวคำว่าอะไรคะ
จะกล่าวว่าอะไรอีกเหรอคะ
ถ้าอยากจะรู้ก็ไปดูบันทึกของหนูดีกันเลยค่ะ
บันทึกของหนูดี ตอนที่ 4 ขอโทษนะเพื่อน
หนูดีนี่ชอบการจดบันทึกมากเลยนะ
ใช่ใช่เห็นหนูดีที่ไหน เห็นสมุดบันทึกที่นั่น
เราขอดูหน่อยสิ
อย่าดูเลย เราเขิน
เพื่อนกันไม่เห็นต้องอายเลย น่า แป๊บเดียวเอง
เอาคืนมานะ โอ๊ย
ขอโทษนะเพื่อน
ขอโทษเหรอ ดูสิ ไอติมของพวกเราหกหมดแล้ว
เอ้า ก็พวกเราไม่ได้ตั้งใจนี่นา
สมุดบันทึกของหนูดีหายไปแล้ว
ไม่มีจริงๆด้วย เจอไหม
ไม่มี ไม่เห็น ไม่เจอเลยไม่รู้อยู่ไหน
ไม่เห็นเลยนะ เราขอโทษนะ ที่พูดจาไม่ดีกับนาย
พวกเราก็ขอโทษนะ ที่ไม่ทันระวังอ่ะทำให้บอลมาโดนพวกเธอเลย
ขอโทษนะหนูดี เราไม่ควรแย่งสมุดบันทึกของหนูดีไปตั้งแต่แรก ทำให้สมุดหายไปแบบนี้
เราก็ขอโทษด้วยนะหนูดี เราเล่นบอลไม่ทันระวังจนทำให้สมุดของหนูดีหายไปเลย
การขอโทษจะใช้เมื่อเราทำสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ผิดทั้งที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ การพูดคำว่าขอโทษ ถ้าเราพูดด้วยความรู้สึกผิด ผู้ฟังจะรู้สึกดีขึ้น และพร้อมที่จะให้อภัย
ไม่เป็นไรเราเข้าใจ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะ ที่ช่วยกันหาจนทั่วเลย
นั่นมันสมุดบันทึกของหนูดีนี่
เจอแล้ว เย้เย้เย้ เป็นเพื่อนกัน มีน้ำใจต่อกัน ขอโทษเมื่อทำผิด ไม่โกรธ ให้อภัยกัน รู้สึกดีดีค่ะ สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
หนูขอโทษค่ะคุณนกเล็ก
จ้า
หนูผิดไปแล้ว หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
ดีแล้วล่ะค่ะ หากเราทำอะไรผิดพลาดพลั้งไปโดยไม่ตั้งใจ เรากล่าวคำขอโทษกัน และให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ